นอนนอก บ่ต้องเข้ามา บ่มีดอกตุ้มๆ มื้อนี้นอนอยู่นอกหั่นละ โอ้ย ตาย บ่มีดอก นอนเลย นอนอยู่นอกอะ นอนเฝ้าบ้านเด้อ นอนเฝ้าหน้าบ้าน สิเข้ามาเฮ็ดหยัง เข้ามาก็นอนอยู่ซื่อๆ บ่ได้มีหยัง ย้านเฮ็ดหยัง ตุ้มๆ ซื่อๆ เขาตุ้มอยู่เฮือนเขาพุ้น โอ้ย ตายบาดนี้ <laughs> นอนอยู่นอกพุ้นละ บ่ต้องเข้ามา นอนอยู่หั่น ห้ามมาเข้ามา บ่มีตุ้มๆ มื้อนี้ มีแต่เสียงเพลงซื่อๆ สิย้านหยัง โอ้ย ตาย ติ อย่าเข้ามา เข้ามาเฮ็ดหยัง ฮะ เข้ามาเฮ็ดหยัง สิเข้ามาเฮ็ดหยัง ฮะ เข้ามาเฮ็ดหยัง นอนสำบายติ นอนในเฮือนหั่น สิบ่เฝ้าบ่ ขโมยหั่นบ่ บ่เฝ้าขโมยเลยนี่ ติ คันบ่เฝ้าขโมยแล้วบ่ได้อยู่นำใด ไปปล่อยวัดพุ้นใด เอาบ่ เด้อ นอนเฝ้าขโมยอยู่หน้าบ้าน นอนเฮือนน้อยหั่น โอ้ย เฮ้ย หมอนี่ ตาย เป็นแนวนี้ ไป พอแล้ว ไปนอนหน้าบ้านไปเลย ไป ไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านนอนไป ไปเข้าบ้านนอนเลย เข้าบ้านไป เข้าบ้าน ไปไหม ไปละไหม ไป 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 เร็วๆ ไปเลย ยังบ่ฟังกันอยู่ ยังจะเข้ามาในอยู่ น้องเด เออ ดำเดสัน ดำเดสัน เออ ห่าน <laughs> บ่ได้ นอนนอกมื้อนี้หั่น บ่มีแล้ว ตุ้มๆ หั่นนอนนอกเลย สิย้านหยัง โอ้ย สูนี่ ตุ้มๆ บ่มีมื้อนี้หั่น นอนนอกเลย ห้ามเข้ามาในเฮือน ปลอกคอกะเหี่ย เอาไปเหี่ยไส ปลอกคอหั่น ฮะ ปลอกคอนางไปเหี่ยไส ฮะ หืม ฮะ โอ้ย ตายบัดนี้ เฮ็ดแนวใด ฮะ ไปนอนหน้าบ้านพุ่นเลยสันไปนอนหน้าบ้านไป ไปเข้าบ้านนอนไปเข้าบ้านเลยไปไป ไป บ่ฟังกันได้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้หมอนี้ ตายเป็นอย่างนี้ สินอนนี่สิ บ่ สินอนนี่ จังได๋ก็สินอนในเฮือนนี่ เฮ็ดไผสิฟ้าวขโมยซั่นบาดนี้ฮะไผสิฟ้าวขโมยคันจะมานอนในเฮือนแล้วหั่น ฮะ อันนี้น้องก็ยังอยากไปก็พาน้องไปละวะ น้องก็เมื่ออยู่ โตหาบ่เมื่อ โอ้ หมอนี่ ไปไปเข้าบ้านไป เข้าไปนอนบ้านไปบ้านก็นอนบ้านเลยไปทั้งสองเลยไปไปแล้วแม่ ไปเข้าบ้านนอน ไปไปนอนในบ้านเด้อไปเร็วเร็ว ไป นั่นยังพันไปอยู่ บอกให้ไปเข้าบ้านนอน โอ้ตายแบบนี้ ไปแล้วไหม น้องเด๋ ดำเด๋ ฮะ ดำเด๋ดำไปลีมองไหน ฮะ ดำเด๋ ดำไปลีมองไหน ฮะ ฮันดิอันนี้ก็ได้ฮันฮันฮัน ฮัน โอ้ยเนาะ <laughs> หมานพุ่น เห็นได้ไหน เข้ามาจักหน่อยแล้วยามสินอนจะออกไปบอกติ ติยามสินอนจะออกไป มาเข้ามาซะสัน โอ้ยเนาะ มา เข้ามา มาเข้ามา โอ้ พูน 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 พูนพูนพูน พูน พูนไปครับไป ห้ามบอกมาเอาเข้าไป นั่น เข้าไปเลย